ETF นะครับก็คือ Next Generation กองทุนรวม ซื้อขายง่าย สะดวก และต้นทุนต่ำ ETF เนี่ยมันเป็นตัวย่อนะครับของคำว่า Exchange Traded Fund คือเป็นกองทุนรวมที่ไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เรียก ETF ว่ามันคือกองทุนที่เหนือกว่ากองทุนทั่วไป คือการที่เอาข้อดีของกองทุนรวมมาผสมกับข้อดีของการที่เป็นหุ้นที่จดทะเบียนในตลาด นะครับ เพราะฉะนั้นมันมีความคล่องตัวมาก การที่เราไปซื้อกองทุนผ่าน ตลาดหลักทรัพย์ที่เป็น ETF เนี่ยเราสามารถเห็นราคาได้ทันทีในตลาดนะครับทำให้มันมีความง่ายในการที่เราสามารถที่จะซื้อขายได้นะครับ ข้อดีอันต่อมาคือเรื่องของความสะดวกในการซื้อขาย คุณมีบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์อันเดียวคือบัญชีโบรกที่ เรามีอยู่แล้วในการซื้อขายหุ้นนะครับคุณอยากได้ ETF ตัวไหนก็สามารถเคาะได้เหมือนหุ้นตัวหนึ่งเลย การชำระราคา settlement ทุกอย่างก็ทำเหมือนกับเป็นหุ้นทำให้การถือกองทุนรวมในลักษณะที่เป็น ETF เนี่ยสามารถถือรวมอยู่ในพอร์ตหุ้นได้นะครับซื้อขายได้สะดวก หุ้นที่ ETF ไปลงทุนนะครับโดยส่วนใหญ่เป็นการลงทุนตามดัชนี มีตั้งแต่ SET 50นะครับ SET 100นะครับหรือตัว MSCI Thailand ดัชนีของตลาดหลักทรัพย์เองก็ยังมีดัชนีที่เป็น sector รายอุตสาหกรรม ก็มี ETF ที่ออกมา track เป็น ETF ราย sector นักลงทุนกลุ่มไหนลงได้นะครับ จริงๆก็คือนักลงทุนทั่วไปทั้งหมดนะครับ โดยเฉพาะนักลงทุนที่ต้องการลงทุนในหุ้นเพื่อการสั่งสมความมั่งคั่งในระยะยาว ผู้ที่มีพอร์ตหุ้นอยู่แล้วนะครับ เราเอา ETF นี่มันเป็นตัวเสริมในการบริหารพอร์ตนะครับ เช่นว่ามีเงินเข้ามาหรือได้ปันผลจากบริษัทใหญ่ๆ ซึ่งเราถืออยู่ในพอร์ต แล้วยังนึกหุ้นไม่ออกว่าจะไปลงที่ไหนดี เราก็เอามาพักไว้ ในตัว ETF ซึ่งยังไงมันก็โตไปกับตลาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น SET 100หรือว่าจะเป็น MSCI มันก็จะขึ้นลงไปตามตลาด กลยุทธ์จริงๆเนี่ยเป็นกลยุทธ์ที่ถ้าเป็นนักลงทุนนะครับเขาจะเรียกว่าเป็น top down หรือเป็น macro strategy ก็หมายความว่าเป็นมุมมองที่คุณมีต่อตลาดโดยรวม เป็นมุมมองที่คุณจะมองว่าหุ้นใหญ่เทียบกับหุ้นเล็ก ตอนนี้ใครจะมา คุณมองว่าตอนนี้หุ้นใหญ่มันจะ outperform หุ้นเล็ก คุณก็ไปถือ ETF ที่เป็นหุ้นใหญ่ได้ กลยุทธ์การเทรด sector เนี่ยก็เป็นอันหนึ่งที่ทำได้ค่อนข้างสะดวก นอกจากนั้นผมก็แนะนำว่ามันเป็นการลงทุนระยะยาว ก็เหมือนกับการที่เราไปลงทุนในกองทุนรวมโดยทั่วไป